ซีเบิ้ง เติมน้ำปลาอีกบ่นี่ เห็นบ่ครับโอ้เฮียเฮียเฮีย
ใช่
อืม ที่เด็ด สุดยอด
ไม่จบบ่
นะครับแล้วครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเบิ่งนี่ ต้มเป็ดนี่เห็นบ่นี่ ฮะซีเบิ้งบ่เนี่ยเออหัวเป็ด ต้มเซซ่าพี่น้องสมุนไพรบ้านเฮาคือเก่า โอ้เฮ็ดเองเสียบเอง มาพ่อยังเข้ามา เออพี่น้อง ลาบเส้นเลือดครับ เป็ดซื้อมาแต่ตลาดบางอาไส้
ป๋าป๋า
ตลาดเล่า
ข้าวเร็ว
อืม
เปิดแล้วเรียนแล้ววางมือเร็วหัน
สุดยอดหัวเป็ด โอ้ยอะไรบ่นี่วะ
ติ๊กกี้ที่ทันใด
อย่าใช้ยาข้อยนะ
ระยะเจ้า
คือเก่าพี่น้อง
เจ้าเป็นผู้เห็นเนาะ
ข้าวเหนียวกล่องนี้บ่มี
ไม่ใช่บ่
ของพี่
คือเก่า มาพี่น้องมา เฮ็ดเองเสียบเอง อืม
มามา
อืม ไม่ทำเลย
ผักจบ แซ่บแห้ง
มันก็มาก็มาพวกตำกินเลย มาสั่น ที่บอกแจ้งว่าจะมาตำผมนักปลาเกี่ยมเด็ดอ่ะ อืมหาโทษเจ้าของพี่น้อง
ลงเลยสองหน่วย
เรียบร้อยเลือดแตกเลย
เจ้าอ่ะ
<laughs>
เหลือ ไม่ปิด
จับร้ายจนจำทบเจ้าของห้าขวบมันเนี่ย โอ้ยยังขวบลึงนะ ก็เสียบซ้ำ บรรยากาศบ้านๆเฮาวันหยุด วันอาทิตย์ ลาบเป็ดคือเก่า อ่ายังซบเจ้าของกายเลย
เดี๋ยวเราจะ
อาทิตย์เสียบๆอยู่เปิดอารมณ์จำ อ่ะนี่ อืม อย่าปากเลยว่ะ อืม
พอแล้ว
โอ้ดูด
วางระเบิด
ยังไม่ได้หมดตัว
แซ่บครับอืม
ที่เราจะมี
แซ่บครับพี่น้อง
เออเอ็ม เออแล้วเออไป
มาปลามา
มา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 
เพื่ออะไร
เมนูบ้านๆผักกิ่งอย่างดี
โอ้
คนให้อยากกินน้ำ
อืม ต้องใหญ่ อืม ลอง รับเป็นอุบล
สูตรอุบลแน่
กินจะเลือดไหมน่ะ กินได้ใช่ไหมครับ
กินด้วยไหม สุกแล้วนะ
ลอง แต่ว่าลวกก็แบบ
มันสุกแล้วนะเลือดอะ
เลือกถูกแล้ว ครับ นะอำลาพระจากกันไปซับในแหละพี่น้องสวัสดีครับ